สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy kornoni นะอยู่กับ เกมมือถือ Dragon Ball นะครับ Temporal Fighter Evolution นะครับผมชื่อมันมางั้น <coughs> นะฮะอ่ะ ก็น่าจะไม่ใช่ ของ ค่ายอันอื่นๆนะมันน่าจะเป็นนั่นแหละ <coughs> อ่ะดูก็รู้แหละใครดูก็รู้นะก็เป็นแนวจัดทีม ลุยด่านแบบ ไอดอล นะฮะ มาในธีมของ Dragon Ball นะครับกดที่ Challenge ตรงนี้ ปั๊บ อ่าเป็นไง จัดอ้าวเฮ้ยจัดทีมโยกย้ายใส่พวกโยกย้ายอย่างนี้ได้เลย <coughs> หน้าหลังนะครับได้หมดแล้วก็จะมีตรงนี้ ในการจัดทีมก็คือ ไอ้ตรงนี้ฮะเห็นไหมด้านล่างเนี่ย ถ้ามีเหมือนกัน นะครับมันก็จะ เพิ่ม เพิ่ม status เข้าไปอีก เนาะอันนี้ผมยังใส่แบบ เป็นสปะอยู่นะครับผมถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มบวกตามนี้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  อะไรอย่างนั้นอ่ะไปครับผม มาละ เฮ้ย นี่เป็นไงแล้ว เหมือนดิเหมือนดิ นะเดี๋ยว ไอดอลก็มานี่นะผมมีสกงสคริปต์ให้กดอะไรเงี้ย อืม นะอ่ะคือยังไงครับเบรกโอ้โหสุดยอด เอ้ย เวจิต้าว่ะ ไปไงเรา <coughs> นี่ ซุปเปอร์บอลเกงกี่ครับผม บึบไป อ้าวไม่ตายวะเกงกี่ชนะเว้ย เชดโด นี่เรา นะฮะอ่ะประมาณนี้ เล่นง่ายแบบชิวๆมีสอนอะไรเนี้ย <coughs> อ่ะโอเค เฮ้ยมีบูมาด้วย อ่ะต่อสู้ก็ประมาณเมื่อกี้เนาะ <coughs> รวมคนอื่นกันบ้างดีกว่านะครับผมมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนี่เป็นเมืองเนาะ เออนะครับก็สามารถเข้าไปดูเข้าไป อันนี้น่าจะเป็นลุยด่านป่ะอ๋อ <coughs> เพิ่ม max level นะครับ ก็น่าจะมีตัวเดียวกัน ปึ๊บ barrier เข้ามาก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าไม่พอก็ตามนั้น แล้วก็มี costume ด้วยเป็นไง <coughs> นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่า เป็นเวจิต้า ปลดล็อกความสามารถนะครับ โอเค เอาไอ้นี่ตีบอร์ดได้ไหม อ่า enchant ได้นะ แต่ว่ายังไม่สามารถ enchant ได้นะตอนนี้ นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร <coughs> ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็น quest quest นู่นนั่นนี่นะ อันนี้กระเป๋าเรานะครับ สามารถเอาอะไรมาเปิดก็ได้ โอ้ห้าสิบทุเรศมาก ลุยด่านนะครับ ก็ลุยไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีตรงนี้ <coughs> ถ้า เอ เอฟ เค นะครับผมก็ สามารถมารับรางวัลตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดตัวละคร ได้เลยนะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวค่อย summon แล้วกัน นะครับผมเนาะ มีอะไรบ้างตัวนี้ นี่ อันนี้ก็น่าจะกดเอาของแหละ ไม่น่าจะมีอะไร นะฮะ <coughs> เป็น quest นะครับ ได้จอมันบูซะด้วย เนาะ <coughs> นะฮะ อ่ะ ต่อเนื่องครับผม อันนี้คือน่าจะเป็นพวก อันนี้แหละ อ่า อารีนานะ เขาก็แจ้งอยู่ ลุยดีครับ มา โอ้ พลังฝั่งเราเยอะว่ะ อ้าว กองหน้าเน่าไปแล้ว <coughs> นี่จากทรงมันจะรอดยาก นะฮะ ไอ้เหลือตัวเดียวนี่วายเหลือเลขสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบหกว่ะ เอ้ยฮาเมฮะว่ะ สู้กันอย่างดุเดือด นี่ skip ก็ได้นะ ถ้าถ้ามันให้ skip อ่ะ เพราะว่าไม่ไม่ต้องรอ ดูอะไรหลังจากนั้น <coughs> ประมาณนี้แล้วกันแพ้ครับผม <laughs> ตามนั้นปะ จริงๆก็ต้องเนี่ยเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถแบบ มีอะไรให้เล่นเยอะเนาะอ่ะมา ทีนี้การเปิดกาชาเกมนี้ครับผมก็ไปฮะ โอ้ยอะไรเนี่ยบาดอก ไม่ใช่ อ่ะ นะฮะ ก็ไม่น่าก็น่าจะคล้ายๆเกมทั่วๆไปแล้วมั้ง <laughs> เนาะอันนี้เติมเงิน นะฮะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกัน นะครับผมก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่น่ามีอะไรสำหรับอันนี้ นะครับ ก็ setting มีแค่นี้นะครับง่ายๆชิวๆนะภาษา ประมาณนี้นะฮะ <coughs> ก็ไม่รู้จะอะไรแล้วมั้งก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ เกมนี้เออระบบเพื่อนดิ นี่ สามารถเพิ่มเพื่อนแล้วก็ให้ส่งหัวใจอย่างเงี้ย น่าจะเป็นนี่แหละ เอาไว้ดูด่าน นะครับ <coughs> ว้าว รายวันนะรายวัน <coughs> นะฮะโอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นี่มันมีเยอะแหละแต่ว่าเนาะ อ่ะยังสามัญอยู่ เปิดก็เปิดมาครับผมไอ้โอ้โห ไงเล่า โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนั้นก็ไปลองเล่นกันดูเนาะนะครับใครชอบแนวนี้จัดไปนะใครชอบธีมดราก้อนบอลก็เล่นง่ายๆนะครับผมก็ตามนี้เลย นะครับอ่ะมีช่องแชทด้วยใช่ไหมเนี่ย <coughs> โอเคเอาวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับผม ไปละ